เวลา 19:23 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ถนนวิทยุ ในการนี้นายอัลสัน เจมส์ มาร์คินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายพอล สตีเฟนส์ เอกอัครราชทูตและรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและคู่สมรส พันโทนิโคลัส โบเมอร์ รักษาการผู้ช่วยทูตทหารและคู่สมรส รวมทั้งเจ้าหน้าที่การทูตและเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธี นายอัลสัน เจมส์ มัคคินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย กล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก และอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และโอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำขึ้น เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ 69 ปี โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารณ คิงส์สคูลหรือโรงเรียนคิงส์เขตพารามัตตานครซิดนีย์และวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ณ วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบรา เครือรัฐออสเตรเลีย ที่นำเสนอภาพเหตุการณ์ในอดีตและบทสัมภาษณ์ของพระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาทิพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนปัจจุบัน พลเอกเซอร์ปีเตอร์ คอสโกรฟ อดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนที่ 26 และพระสหายร่วมชั้นที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในกองทัพและรัฐบาลออสเตรเลีย นอกจากนี้วิดีทัศน์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ด้านความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ ช่วงข่าวในพระราชสำนักระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2564 และจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปีพุทธศักราช 2505 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลีย โดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมถึง 12 กันยายน 2505 นับเป็นครั้งแรกที่มีพระมหากษัตริย์จากต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจนก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือต่างๆจวบจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยณเครือรัฐออสเตรเลียรวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของรัฐบาลออสเตรเลียในหลายครั้งด้วย ทั้งนี้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2495 ซึ่งจะครบ 69 ปีในปี 2564 โดยมีความร่วมมือครอบคลุมทั้งด้านการทูต การทหาร การค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญและเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของออสเตรเลียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งเป็นคู่ค้าที่สำคัญ โดยทั้งประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียจึงมุ่งรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอด